เจชนาธิปสรงกระสินธ์ส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก
Speed หายไป เจไปเล่นข้างบนเยอะ ไปเล่น bodyweight เยอะ ความยืดหยุ่นในการเปลี่ยน speed การเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบ agility เนี่ยมันไม่เหมือนเจคนเดิม
ความคล่องตัว
อ่าโอเค
ใช่ การจะ speed หนีคู่ต่อสู้ การมา turn half turn ในรับบอล บอลแม่งเดินทางมากว่าเพื่อนจะจ่ายแล้วใครจะมา support ค่าตัวที่แพงที่สุดอ่ะ มันต้องแบกต้องทำให้ทุกอย่างให้เป็นผลผลิต
คุณได้เจมาด้วยค่าตัวขนาดนี้ด้วยค่าเหนื่อยขนาดนี้แต่ถ้าเล่นได้เท่านี้ก็ไม่แปลกที่คนจะวิพากษ์วิจารณ์
อืม ใช่ ใช่ ต้องยอมรับต้องโดนแบก
ถูกไหม
อ่าถูกถูกแต่
ต้องแบก
หนีไม่พ้นคุณคือซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศและยุคนี้เจชนาธิปสรงกระสินธ์ส่วนร่วมเกมน้อยมากหลายคนคอมเมนต์หลายคนพูดถึง
อืม ครับ
อืม
มี feedback ว่าเอ๊ะภาพที่อยู่ฟรอนตาเล่ที่ได้บอลน้อย
อืม
อืม
ลงไปวิ่งไปเจอบอล
อืม
อืม
ทักษะการเลี้ยงกินตัวการให้บอลหายไปหมด
อืม
อืม
แฟนๆควรจะกังวลไหมหรือเกิดจากความยังไม่พร้อมของเจหรือแท็กติกของพี่ธงด้วยพี่จุน
คือในมุมก่อนว่าทั้งเต้ทั้งตัง ทั้งมุ้ยองค์ประกอบรอบข้างคือความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ใช่
มันไม่ต้องคิดอะไรอื่นเลยการเล่นร่วมหลับตาก็ส่งบอลกันถูกอ่ะ
เขาเล่นทีมชาติมานาน
อืม
แต่ในมุมกับการพี่มองว่าสิ่งที่ เจแตกต่างไปคือ speed หายไป เจไปเล่นข้างบนเยอะ ไปเล่น bodyweight เยอะ
อ๋
อ่า
ไปเล่นตรงกล้ามเนื้อเยอะ
อ
ก็คือเพิ่ม
muscle มันความยืดหยุ่นในการเปลี่ยน speed การเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบ agility เนี่ยเขาเรียกว่า ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนเจคนเดิม
ความคล่องตัว
อ่าโอเค
ใช่ ตรงเนี้ยมันสำคัญสังเกต
อืม
เว้ย
ว่าใครไปอยู่บีจีโอ้โหกล้ามเนื้อใหญ่ทุกคนเลย เล่น weight ดูหนาดู
ก็นี่ไง
ซึ่งจริงแล้วฟุตบอลมันไม่ใช่ขนาดนั้นอย่างเดียว
ที่บอกไง ฟิตเนสต้องเท่าไหร่
อ่ะ
ยังไม่ลงรายละเอียด
จริงๆอ่ะจริงๆ
เกมอ่ะ
คือถ้าเป็นคนที่ดูฟุตบอลแล้วรักเหมือนอ่ะพี่จะใช้คำว่า ถ้ามองเข้าใจว่าเออความแข็งแรงอย่างเดียวไม่เหมาะนะ มันต้องมีความอ่อนตัวความยืดหยุ่น
อ่า
มันจะเป็นความเป็นฟุตบอลที่เปลี่ยน speed เคลื่อนตัวดู turn body
สวยงามด้วยอะไรด้วย
มันจะไม่เป็นหุ่นยนต์อะณเวลานี้มันเป็น
ใช่ใช่
ครับ
หุ่นยนต์
เว้ย
จริงๆ อันนี้คือ detail ยังไม่ได้มองถึงวิธีการเล่นนะ
อืม
มองแค่ใน
อันนี้เอาแค่แบบ
บุคลิกอ่ะ
ที่เราเห็นภาพเขาอะในการลงสนามซึ่ง
ใช่ใช่ใช่ จริง
อันเนี้ยเคยมีนักเตะระดับโลกหลายคนพูดไว้
ๆอืม
บอกว่าอยากจะเล่นไอ้ฟิตเนส weight training เนี่ยแต่ว่าทีมแพทย์ทีมกายภาพบอกอย่าเล่น
ครับ
อ่าห้าม
อืม
ถ้าคุณเล่นคุณจะเสียตรงนี้
ใช่ต้อง
อืม
คุณจะแลกหรือเปล่า
ยอมรับมันแลกกัน
รอดูว่าเจจะปรับตรงนี้ยังไงนะ
ใช่
อืม
เพราะเรื่องฝีเท้าไม่มีใครสงสัยหรอก
ครับใช่ ไม่มีใครหรอกใช่เดี๋ยวจังหวะมันมา
ไม่มีใครสงสัยหรอก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรอดูทีนี้โค้ชธงก็บอกหลังเกมบอกว่าให้เด็ก pressing เยอะมากรวมไปถึงแท็กติกที่ใส่เข้าไปในช่วงเกมครึ่งหลังมันเลยทำให้มีความหละหลวมไม่ละเอียดไม่เนียบในเกมครึ่งหลังทำให้สุดท้ายจบที่
ครับ อืม
2-2 พี่จุดมองว่าการให้สัมภาษณ์ของพี่ธงตรงนี้สื่ออะไรถึงเด็กๆในทีมไหม
อืม ต้องยอมรับก่อนว่าบีจีเป็นทีมหนึ่งที่เล่น ไม่ต่อเนื่อง
อืม
การยืนระยะใน pressing มันไม่พร้อมกัน
ใช่คือเพจไม่ได้ไปทั้งเซตอะ
คือ ใช่มันไม่เหมือนคำสั่งที่ออกมาจากคนเดียวแล้วมันพุ่งไปพร้อมกันหมดอ่ะ มันเป็น press แต่ละตำแหน่งมากกว่า ซึ่งพอ speed มันเทโรแกะง่าย
อืม
และยอมรับก่อนว่าข้างหน้าเทโรเก็บบอลได้ดี
อืม
กาก้าเข้ามากดแบ็คขวาเลยเอาง่ายๆทุกครั้งที่ได้บอลอ่ะกาก้าจะถ่างออกมาเก็บบอลกดดันแบ็คขวาต้อง
อืมอืมอืม
อ่า
เปลี่ยนแบ็คอ่ะ
จ้ะ
เพราะแบ็คขวาเนี่ยจริงๆเป็นของเก้งแต่เก้งเนี่ยเจ็บ
อืม
จันงอม
ไหล่หลุด
อืม
อืม
พักประมาณ2เดือน
จ้ะ
อืม
ก็จะเป็นทางแลนจวส
อืม
อ่า
ที่เพิ่งมาก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่พี่อ้นมองว่าเออถ้าตัวจริง
เป็นจุดหนึ่ง
เจาะตรงนี้แหละ
ไม่ลงเจาะตรงนี้
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
อ่า
มันเป็นปัญหาจริงๆแล้วเขาได้ประตูจากพื้นที่ตรงนี้เยอะมาก
เออ
อ่า
การเข้า
เออ
ถูก
ทำพี่ก็มองว่าอ้นอ่าน BG อ่านง่ายในมุมก่อนว่า
อืม
ถ้าตัดตรงกลางไม่มีส่วนตัดมุ้ยออกจากเกมตัวพักบอล
อ่า
แล้วเจมันก็จะเคลื่อนไปโดยจังหวะที่2คนจ่ายบอลไม่ได้
อืม
เฮ้ย
เออ
ด้านข้างถ้าไม่ต้องพูดเลยพี่บอกปัญหา BG ชุดนี้คือ2ข้างเนี่ยถ้าไม่ได้สร้างสรรค์เนี่ยถ้าไม่เล่นระบบเนี่ย
อืม
ทั้งไอ้เจ้าเจมเอง
เจมส์อ่า
แล้วแบ็คขวาแล้วเซน
อ่า แลนซ์จวด
มันก็เลยทับซ้อนกันอยู่ณเวลานี้พี่บอกว่าเทโลใช้พื้นที่สองข้างเนี้ยมากิน
อืม
ก็คือช่องว่างระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กนี่แหละเจาะตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ และหน้าเดียวที่บอกว่าตอนนี้หน้า BG ที่พุ่งออกมาเนี่ยมันไม่หน้าที่แบบว่าสามารถที่คนเดียวแล้วเก็บบอลมาช่วยมุ้ยได้อะ
อืม
มุ้ยต้องทำงานหนักกว่าเดิม
อืม
ซึ่งปัญหาหลักเลยนะณเวลานี้ดูเดี๋ยวยิ่งเล่นยิ่งห่างเพราะเชฟสองคนเป็นตัวคุมตังแทบจะบอกว่าข้างหน้าเก็บบอลให้ได้มั่งอะไรเงี้ยตอนที่ยิงนำ
อ่า แม้มันกระเด้งกระดอนกลับมาหมด
2-1 อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่มึงโอ้โหจะเอาวิ่งหาบอลอย่างเดียวไม่ใช่แนวนั้นมันต้องเก็บบอลก่อนนะพื้นที่ตรงนี้พี่มองว่าปัญหาหลักเลยยิ่งเล่นจะเพชรยังไงอะต่างคนต่างมันก็ไม่พร้อมกันใช่
<laughs> อืม มันกว้างอ่ะ
อืมโอเค
อืม เออทีนี้ดูสถิติของเจชนาธิปหน่อยแล้วกันลงเล่น
ครับ
90 นาทีเลย
อืม
อืม
สัมผัสบอลไป 37 ครั้งจ่ายบอลเข้า final third หรือว่าแดน 3 แดนสุดท้ายคู่ต่อสู้เนี่ยแค่
ครับ
8 ครั้งพี่จุน
อืม
โยนบอลยาวสำเร็จ 3 ครั้งจาก 5
ครับ
จากห้า
ครั้ง
อืม
โอ้โหครึ่งเกือบผิดพลาดเยอะกว่า
พี่จุนตัวเลขตรงนี้บอกอะไรเราบ้างพี่
บอกสไตล์การเล่นเลย
อืม
ว่าเจเปลี่ยนคือบางคนคิดว่าในมุมก่อนว่าทำไมวิธีการเล่นของเจเนี่ยในการที่เฮ้ยถ้ามันตันด้วยวิธีการเล่นหน้าต่ำจริงๆเนี่ยทำไมไม่เอาเจไปพักด้านข้างเพื่อสร้าง
อืม
space ในการเล่นแล้วเขาวิ่ง invert ตัดมาเล่นเราจะเห็นว่าตอนเล่นฟอนตาเล่บางครั้งเขาจะโดนทางออกไป
อ่า อ่า
อืม
อืม
ตอนที่เขาไปฟอนตาเล่ครั้งแรกเลยเจเล่นเป็นเหมือนปีก
อืม
แต่ invert เข้ามาแต่ตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่
BG ไม่ได้ใช้เจอย่างนั้น
อืม
ไปใช้พึ่งข้างในแล้วอย่าลืมคู่ต่อสู้กี่คนหันไปก็จะเจอคู่ต่อสู้ตลอดเวลางั้นกลางรับคู่แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับที่กลับมาตำแหน่งมันก็จะโดนกรอบด้วยพื้นที่
แทบจะล้อมเลยอ่ะ
อืม
space ในการรับบอลจับบอลปิ้นนิดเดียวถึงและสนามก็เป็นปัจจัยหนึ่งไม่เหมือน
โดน อืม
อืม
ญี่ปุ่น
ใช่
อย่าลืมนะสนามบ้านเราฟุตบอลเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยคุณต้องโฟกัสบอลมากกว่าโฟกัสอย่างอื่นแล้ว
ใช่ เพราะว่า
มันก็เป็น
เพราะมันช้าถูกไหม
ไม่แล้วมันไม่ได้มาแบบมา
บอลมันไม่เนียน
อ่า
เนี้ยบๆ
มันไม่
อ่า
อ่ะ
smooth
มันไม่ได้มาแบบสนามเจเจ
ใช่
อ่าปุ๊บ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 
เคยไปเล่น บางทีมาจะถึงเราอยู่แล้วแม่งกระเด้งเลยปุ๊บ
อ่า
เด้งข้ามไปเลย
เราเห็นแต่ภาพอะแต่เราไปดู detail บอลที่มันเดินทางแต่ละครั้งอะก่อนที่เจไปรับบอลอะโอ้โหมาทั้งการจะ speed หนีคู่ต่อสู้การมา turn half turn ในรับบอลบอลแม่งเดินทางมากว่าเพื่อนจะจ่ายแล้วใครจะมา
อืม
support การที่มีหน้าเป้าตัวเลือกตัวเดียวต่างชาติก็ทางออก
อืม
แบ็กก็ไม่มา support อีกไอ้ตัวนี้ไอ้เต้กับตังก็จะยืนปักหลักค้ำไม่มีใครพุ่งมารับ
เออ
อืม
คือจะโทษเจอย่างเดียวไม่ได้แต่ในมุมที่บอกว่าอะไรเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดอะ มันต้องแบกต้องทำให้ทุกอย่างให้เป็นผลผลิต
อ่าเข้าใจ
เนี่ย
เข้าใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อย่างเสียอย่าง
อืม
ใช่ใช่
คือคุณได้เจมาด้วยค่าตัวขนาดนี้ด้วยค่าเหนื่อยขนาดนี้
อืม องค์ประกอบ
แต่สมมุตินะอันนี้นี่ไม่ได้ติเจนะแต่ถ้าเล่นได้เท่านี้ก็ไม่แปลกที่คนจะวิพากษ์วิจารณ์
อืม ใช่ ใช่ต้องยอมรับต้องโดน
ถูกไหม
อ่ะถูก
แบก
เออ
ต้องแบก
แต่ผมเองก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสเจเต็ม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 นะ
อืม
อือฮึ
เพราะผมรู้สึกว่าเกมแรกทุกอย่างมันยากเสมออยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยต้องให้เวลาผมขออีกสักประมาณ 3-4 เกม
อืม
ถ้าเจยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่อันเนี้ยเราควรพูดถึงแล้ว
อืม ใช่ครับ
เออ
ว่า
ใช่
น่าเป็นห่วงละ
ใช่น่าเป็นห่วงแต่ผมเกมแรกอันเนี้ย
น่าเป็นห่วงละ
ยังไม่ห่วงเท่าไหร่
เออเออ
อืม
เลยรู้สึกว่าต้องรอดูอีกสักนิดนึง
ให้เวลาใ
อ่ะ ให้เวลา
ใช่
ห้เวลา
ให้เวลา